สวัสดีค่ะมาพบกับปามี่นะ
นี่บทง่ายขนาดนั้นเลย
ไม่มีทาง
วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่คอลเลคชันทั้งหมดนะ
ที่ฉันนัดนายมาวันนี้
มาดูชิ้นแรกกันเลย ชิ้นแรกก็จะเป็น
เพื่อจะบอกว่า
ปังเนยสดค่ะ
นายไม่มีทางทำอะไรลีลาวัฒน์ของฉันได้
อุ้ยมืด
ไม่ว่านายจะใช้วิธีสกปรกไงก็ตาม
อย่างนั้นเหรอครับ
นี่นะคะจะเป็น
และถ้านายไม่หยุด
สกุชชี่คอลเลคชันชิ้นแรกก็จะเป็น
นายจะได้รับการโต้ตอบอย่างเด็ดขาดและรุนแรงกว่าที่นายทำมากนะ
ปังเนยสด
ฉันอายุ 66 ปี
โอเคค่ะ ต่อไปชิ้นที่สองกันเลย
ผ่านโลกมามากมาย2 เท่า
ชิ้นที่สองก็จะมี นี่ปังแผ่นนะแล้วก็จะมีเป็น
ไอ้สิ่งที่นายคิด ฉันคิดมาหมดแล้ว
สายคล้อง
แต่แค่เอาเงินฟาดหัวชาวบ้าน
เดี๋ยวจะเบาไปนิดนึง
แล้วให้ก่อความวุ่นวาย มันเด็กๆ
โอเค ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปก็จะเป็น
ถ้าจะเล่นสกปรกกัน
บันกุเดทามะนะคะ
ฉันสกปรกมากกว่านายเยอะ แต่ฉันจะไม่ทำแบบนั้นกับใคร
ข้างหลังลกหน่อย
ถ้าไม่มีใครมาทำอะไรกับฉันก่อน
นี่ขู่ผมเลยครับ
โอเค ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย
ฉันไม่ได้ขู่
ชิ้นต่อไปก็จะเป็น
ฉันทำจริง
ผมว่าคุณนายน่าจะต้องปรับทัศนคติสักหน่อยนะครับ
ซาลาเปานะคะตอนแรกเป็นสีขาวเล่นจนดำเลย
คุณนายทำธุรกิจ
แล้วก็
ผมก็ทำธุรกิจ
มีอะไรตำหนิเยอะแยะมีปากกาขีดด้วยนะ
ทุกธุรกิจย่อมมีการแข่งขันกันเป็นเรื่องธรรมดา
สโลว์มาก
และในทุกธุรกิจนั้น คนที่เก่งกว่าฉลาดกว่า และแข็งแรงกว่าย่อมเป็นผู้ชนะ แต่จากสิ่งที่คุณนายพูดมาในวันนี้ มันแสดงให้เห็นว่า
สโลว์มาก
คุณนายไม่ได้เก่งกว่า หรือฉลาดกว่า
อุ้ย มันมืด
แต่มันยืนยันได้ว่า คุณนายแค่แก่กว่าเท่านั้นเอง
อย่าลืมนะ
โอเคค่ะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย
แม่นายก็แก่กว่านายนะ
ชิ้นต่อไปก็จะเป็น ผ่านไปทั้งหมด4ชิ้นแล้วเนี่ย ชิ้นต่อไปชิ้นที่5 ก็จะเป็น
แต่ตลอดชีวิตของแม่
ครีมพับจัมโบ้นะ
ท่านไม่เคยจับผิดแม้แต่ครั้งเดียว
ของก๊อฟนะคะ ไอสโลเลย
ถ้าคุณนายไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวนะครับ
ไม่มีแพ็กเกจนะ แล้วต่อไปค่ะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็น
แล้วเจอกันในสนามแข่งนะครับ คุณป้า
บันเลิฟนะคะ เป็นไซส์จัมโบ้
อยู่ในกติกากันแล้วกัน
ไม่จัมโบ้ไซส์กลางอะ บันเลิฟ แล้วก็หน้ามัน
แน่นอน
หายไปแล้ว
เพราะผมเป็นคนเขียนกติกาด้วยมือของผมเอง
นี่ ต่อไปนะคะ ชิ้นต่อไป ต่อไปชิ้นที่7นะคะ จะเป็นบันแพนด้านะ หน้าก็เริ่มหายไปแล้ว หน้าหายไปแล้ว
เสียคทาครับ
ต่อไปชิ้นที่ 8ค่ะ
เปิดเสียง
ครับ
เป็น โดนัทนะ
ว่าไงคทา
มีนักธุรกิจสาวรุ่นใหม่อยากจะขอพบอาซ้อนะครับ
เรื่องอะไร
เธอจะขอเสนอโปรเจกต์แข่งม้าการกุศลครับ
ต่อไปชิ้นที่ 9ค่ะ จะเป็นอะไรมันจะเป็นขนมปังอะแต่มันไม่ใช่เป็น
เป็นใครฉันรู้จักหรือเปล่า
ไม่น่าจะรู้จักหรอกครับก็
ขนมปังแผ่นปังก้อนมันจะเหมือนโดนัทอะ
เธอเพิ่งมาจากเกาหลีครับ
ใช่ มันเป็นโดนัท
เธอชื่อมิโกะ
โดนัทอะไรนี่แหละ ใครรู้บอกชื่อใต้คลิปเลยนะคะ ตัวนี้สโลนะ สโลว์มากนะ ริกมกลิ่นหอม
สวัสดีค่ะเสี่ย
ไม่มีตำหนิเลย
ผมนัดคุณนายหมี่ซวงเอาไว้ให้แล้วนะครับ
ชิ้นนี้
แหม
หอมมาก ต่อไปค่ะ จะเป็น
รวดเร็วทันใจดีจังเลยนะคะ
เค้กไอบูมนะ
ก็ติดมาจากคุณนั่นแหละครับ
ของก๊อฟนะคะ
ทุกวันนี้เรื่องที่เกี่ยวพันกับมิสโจเนี่ยกลายเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผมไปหมดแล้ว
ก็สโลว์นิดนึงอะแต่มันไม่ใช่ของจริง
ดิฉันดีใจที่ได้ยินเสี่ยพูดอย่างนั้นนะคะ
หวังว่าเมื่อจบการแข่งขันเนี่ย
อู้สตรอเบอรี่มีตำหนิเยอะมากชิ้นนี้
ผมจะเป็นฝ่ายดีใจบ้างนะครับ
เสี่ยก็ต้องลองเสี่ยงดูค่ะ
ตรงนี้ก็มี
ว่าแต่คุณยังไม่ตอบผมเลย
แล้วก็ตรงนี้
ว่าของรักของหวงที่สุด
แล้วก็ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะไปดูชิ้นต่อไปเลย
ที่จะยกให้ คืออะไรครับ
ต่อไปเป็น
แหม เสี่ยก็เป็นผู้ชายที่ผ่านโลกมาตั้งมากมาย
มันไม่ถึงกับเป็นมินินะคะเหมือนเป็นไซส์กลาง
เสี่ยน่าจะเข้าใจความหมายของดิฉันดี
ไซส์กลางครัวซองนะคะ อุ้ย ไม่เห็น
หวังว่าเราจะเข้าใจตรงกันนะครับมิสโจ
กระดาษ
แล้วเจอกันพรุ่งนี้
นี่ โอเคค่ะ ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นต่อไปก็จะเป็น ปังก้อนนะคะ อุ้ยสโลว์มาก
ก่อนพูดถึงเรื่องเดิมพัน ดิฉันขอนำเสนอรูปแบบการแข่งขันก่อนได้ไหมคะ
ต่อไปค่ะ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้เรานำเสนอมาก
ได้ ระหว่างผมกับคุณเนี่ย แข่งอะไรสำคัญกว่า
แต่แต้นขาไก่อีลิกค่ะ
เพื่อเป็นการไม่เอาเปรียบกัน ดิฉันขอแข่งในสิ่งที่เสี่ยถนัดค่ะ
สโลว์มาก
ม้าเหรอ
ค่ะ
อุชอ
นี่คุณจะขี่ม้าแข่งกับผมเหรอ
ค่ะ
สโล
คุณจะสู้ผมไหวเหรอ
ว์
ผมมาอยู่กับม้ามาค่อนชีวิตเลยนะ
ทีวีเหรอ
แต่เสี่ยอาจจะไม่คุ้นกับการแข่งม้าแบบนี้
แบบไหน
ทีวีหรือโทรศัพท์อะ
แข่งม้าชิงธง ไม่ได้แข่งกันที่ความเร็วอย่างเดียว
โทรศัพท์ค่ะ
ต้องอาศัยจังหวะและความแม่นยำด้วย
นี่ นุ่มมาก
แบบนักรบโบราณ
แล้วก็จะมีแพ็กเกจของมันก็จะเป็นตัวนี้นะ
ทำนองนั้นค่ะ ธงจะเป็นเป้าเคลื่อนที่
ของประเทศ
ที่ทำให้เราเร็วไปหรือช้าไปไม่ได้
อะไรก็ไม่รู้
ใครที่ชิงธงได้มากกว่ากัน
นี่นะคะจะเป็น www.elitesquishy.com นะ
ฝ่ายนั้นเป็นผู้ชนะ
เห็นไหมอะ
ผมว่าเอางี้ดีกว่า
ไม่เห็นอะ
เรามาหงายไพ่คนละ3ครั้ง
ตัวนี้จะแลแล้วนะ
ใครแต้มมากกว่าชนะ ไม่ง่ายกว่าเหรอ คุณก็ไม่เหนื่อยด้วยนะ
อีริก
ดิฉันชอบอะไรที่มันท้าทาย
ก็สำหรับวันนี้นะคะปามี่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์
ดิฉันอาจจะมีฮอร์โมนเพศชายมากกว่า
กด Subscribe ปามี่ด้วยนะ บ๊ายบาย
เป็นไปไม่ได้